และ นี่คือชุดที่ได้แรงบันดาลใจนะคะมาจากประติมากรรมและการแพทย์แผนไทยนี่คือชุดฤาษีดัดตน รูปปั้นฤาษีดัดตนนะคะที่ตั้งอยู่ที่วัดโพนะคะโอ้โห ซึ่งการดัดตนในท่าต่างๆนะก็จะมีผลแบบในเรื่องของการ ช่วยเรื่องของความปวดเมื่อยเลือดลมแล้วก็เป็นแบบได้ฝึกสมาธิในเรื่องของกายและจิตใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเลือกชุดนี้ไปเนี่ยก็จะได้เห็นถึงภูมิปัญญาในเรื่องของการแพทย์ของไทยด้วย
แล้วความพยายาม
ความพยายามทุกอย่างมันเสนออันเกิดจากความพยายามนั่นเองนี่คือชุดที่หนึ่งนะคะฤาษีดัดตนโหดูดิ
ขอพาเขาไปหาหมอต่อได้ไหม
ได้ตัวอ่อนมากเลยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
ต้องการพบแพทย์มาก
ชุดที่สองค่ะชุดที่สองเป็นเรื่องราวนะคะ ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากวัฒนธรรมเรื่องของอาหารการกินค่ะ นี่คือชุดที่ชื่อว่า Noodles of Thailand นะคะ
โอ้ยสวยมาก
ก๋วยเตี๋ยวของไทยเนี่ยจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่จีนก็จริงแต่ว่าก็เอามาผสมผสานปรับปรุงรสชาติจนกลายมาเป็นอาหารประจำชาติอีกหนึ่งอย่างของเรานะคะด้านบนสีขาวนะคะเป็นเส้นเป็นชุดที่ทำมาจากเส้นหมี่นะคะเส้นหมี่ขาวสีเหลืองก็จะเป็นหมี่เหลืองส่วนเส้นใหญ่นะคือเส้นใหญ่ที่นำไป ผัดสัตว์ซีอิ๊วต่างๆนานาในมือของนางแบบที่คีบอยู่นะคะนั้นคือเส้นจันทร์นะคะสำหรับผัดไทยอันโด่งดังไปทั่วโลกนะคะเห็นกระโปรงไหมคะเห็นกระโปรงไหมคะอันนี้เราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องปั้นดินเผาของไทยชามตราไก่จากลำปางนะคะ
ค่ะ
เมื่อชุดนี้เดินเสร็จนะคะเราสามารถจับนางแบบและชุดนะคะต้มไปพร้อมกันนะคะเพื่อรับประทานเป็นอาหารในระหว่างกองได้เลย
กินได้เลย ต้มกินได้เลย โอเคค่ะ
ขอบคุณชุดที่สองค่ะ
หิวเลย
สวยไหมโอ้แต่ละมันก็จับจริงๆจะได้ไหมคะชุดนี้
ชอบมากค่ะ
ชอบมากนะคะนี่มาดูชุดที่3ค่ะนี่คือชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากความเชื่อในวันที่1และ16นะคะนี่คือชุดธูปไอ้ไข่ค่ะ จะว่าไปชาวไทยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของความงมงาย
อ่าฮะ
เราจะไปมูไปไหว้ไปขอพรอะไรอย่างเงี้ย่หลายอันเราก็ไม่ได้ว่าจะไปขอเอาโชคลาภเท่านั้นแต่ว่าเราน่ะ
ใช อ๋อขอหวยด้วย
คือถวายแบบเหมือนมีที่พึ่งทางใจเรียกว่าวัฒนธรรมของคนไทยแล้วก็ล่าสุดที่มาในทุกวันที่1และ16นะคือธูปไอ้ไข่ซึ่งเมื่อจุดธูปปุ๊บ
โอ้
ทุกคนชอบขอหวยเลขหวยจากแอนใช่ไหมคะปล่อยละปล่อยละ
ดูเลขไว้ดูเลขไว้
อันนี้ทอล์กกะเทยหรือว่าเกมซ่าท้ากึด
เกิดจากรัก
เกมซ่าท้ากึดแน่นอน
เอาไปแบ่งทั่วโลกเลยธูปไอ้ไข่จากไปยูนิเวิร์ส
ใช่ เย้
มาดูชุดที่4ค่ะนี่คือชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก street art ของประเทศไทยค่ะ
ว้าว
โอ้โห
อันนี้คือเอาเครื่องจากหลังบ้าน
เสาไฟมา
หลังสตูมาใช่ไหม
ในเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ
อ้าว
เสา
Get it I get it.
ใช่ไหม
โอ๊ย
คำว่าวัฒนธรรมมันอาจจะไม่ได้หมายถึงแบบความสวยงามอย่างเท่านั้นมันอาจจะเป็นแบบวิถีชีวิตที่เราเห็นในทั่วไปนี่คือและภาพนี้จริงๆแล้วเราเคยได้รับการเผยแพร่ไปทั่วโลกโดยจาก
อย่างเดียว
รัสเซลโครว์ที่เข้ามาประเทศไทยแลนด์แล้วเขาก็เห็นสายไฟที่ระโยงระยางมองเป็นศิลปะก็คือสวยเลย
ใช่ ใช
นี่คือ่ชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก
เราเป็น history ด้วย
ถูกต้อง
present ให้ด้วยเธอสามารถ present นี้ได้เลย
ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากสายไฟระยงระยางตามถนนหนทาง
ขอกรรไกรไปตัดได้ไหมคันไม้คันมือมาก
เห็นแล้วมันอารมณ์เสียใช่ไหม
อารมณ์เสียมาก
นี่ก็คือชุดสายไฟระโยงระยาง มาดูชุดสุดท้ายนะคะนี่คือชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากประเพณีไทยค่ะ ออกให้ได้ก่อนไหมคุณ นี่คือชุดที่ได้แรงมาจากโคมลอยนะคะ ในวันลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยทางภาคเหนือ
อ๋อ โอเคโอเคค่ะ
เขาจะมีโคมลอยนะคะเป็นชุดที่แสดงถึงความร่ำรวยรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมลอยกระทงเนี่ยบางคนก็ลอยในน้ำแต่จะลอยบนขึ้นฟ้าโคมลอยของเราก็คือใช้เทคนิคเหมือนกับบอลลูนร้อนเห็นไหมแสดงถึงภูมิปัญญาในเรื่องวิทยาศาสตร์ที่เรามีมาตั้งนานแล้ว ชุดนี้นะคะมาในชุดผ้าชักศพนะคะ ผ้าดิบสีขาวนะคะนำมาประกอบร่างของนางแบบนะคะเมื่อเราเดินถึงจุด มาร์กแล้วนะคะเราจะจุดไฟนะคะและโคมลอยก็จะ
อ๋อหนูก็จุดขึ้นไปด้วย
เดี๋ยวคือ ด้านไหนต้องอย่างนี้ด้วยเหรอไม่
และนี่คือ ชุดประจำชาตินะคะที่นำมาให้เลือกกันทั้ง5ชุดค่ะ เป็นยังไงบ้างแบบชื่นชอบหรือว่าสนใจชุดไหนเป็นพิเศษบ้าง
ชอบมากเลยค่ะ story แล้วก็ไอเดียของแต่ละชุดมี meaning ที่ลึกซึ้งมาก ๆ เลย แล้วจริง ๆ มันเลือกยากด้วยนะคะ
ค่ะก็เลยตัดสินใจไม่เลือกเลยดี
แล้ว
มา
กว่า
ถามว่าต้องเลือกไหม
ไม่ เลือกได้
เลือกได้
เลือกได้นะ ถ้าแอนต้องใส่เองนะ
ลองไหมคะ
ถ้าแอนต้องเลือกเองนะ แอนจะเลือก
เธอดูแบบตัดสินใจยากมากเลยอ่ะมันแบบ
ใช่เพราะมันดีหมดเลยไง
มันกดดันเนอะ ทุกคนกดดันมากนะ
มันดีหมดเลยอ่ะ
เธอว่าใครได้มงล่ะ
ชุดไหนจะได้ไปจักรวาล
แอนคิดว่าทูบค่ะ
เฮ้ย
ได้รับมง
เพราะว่า
เพราะว่าอะไรเพราะ
ทุกครั้งที่แอนไลฟ์หรือว่าแอนคุยกับด้อมหรือใครก็ตามใช่ไหมคะ จะชอบมาถามว่าเลขหวยเดือนนี้ออกมาเลขอะไรบอกไปเลยค่ะ 375
ขอพาฤาษีไปพักเลย
แต่ว่าของทุกคนดีมากเลย
โอ
ทุกคนดีมากทุก้คนดีมาก
ชอบมากเลยค่ะ
แอนนาถ้าเกิดว่าอย่างปีที่แล้วถ้าเกิดว่าชุดสงกรานต์เขาแบบไม่ได้มาถึงเราเนี่ยเธอเอาอันไหนไปดี
เกิดอุบิเหตุอย่างเงี้ย ฉันชอบอันนี้นะ
เพราะ
ใส่เสือ ฉันชอบขาวมันเป็นลายเสือ
อ๋อ
แล้วก็แบบเออชอบอ่ะมันไม่ต้องทำอะไรมากแค่ทำสีหน้าเจ็บอย่างเดียวไงแล้วก็ยืดขา
เธอดัดตนเธอดัดตนสิ ชุดที่หนึ่ง
ฉันพยายามอยู่นะ
ผู้ชนะของชุดประจำชาตินะคะ Thailand
อ้าววันนี้เอาผมเหมือนกับนางแบบนะคะ ชุดใส่ไฟมันสวยดีเหมือนกันนะเขาทำไปทำมานะ
story ดีมาก
ต้องร้องไห้เลยใส่ทีคิดถึงเมืองไทย
ไม่ใช่จ้ะอายจ้ะแล้วก็อายจ้ะ
ไม่ร้องไห้คิดถึง
อย่างนี้นะ